แผนผังของชีวิตที่ติดมาตั้งแต่ปฐมชาติ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ติดมาเลย คือ กายในกายและก็ดวงธรรม ทั้งหมด18กาย สลับกระดวงธรรมเป็นชุด ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบทิพย์ละเอียด กายรูปภพหยาบรูปภพละเอียด กายอรูปภพหยาบอรูปภพละเอียด กายธรรมโคตรภูหยาบ กายธรรมโคตรภูละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบกายธรรมพระโสดาบันละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ กายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบ กายธรรมพระอนาคามีละเอียด กายธรรมพระอรหัตหยาบ กายธรรมพระอรหัตละเอียด18กายนี่แหละ ซ้อนอยู่ในกลางตัวเรา แต่ว่าเป็นกายที่ละเอียด ซ้อนๆอยู่ เป็นชีวิตที่ละเอียดที่ประณีต ประณีตขึ้นไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราคือ กายธรรมอรหัต ละเอียด กายที่18นั่นแหละ เป็นกายที่บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่บังคับบัญชาเราให้เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร มีแต่ความทุกข์ทรมานทุกข์มากทุกข์น้อย มีแต่ทุกข์เป็นพื้นฐานของชีวิตมาตลอด พอถึงกายธรรมอรหัต ละเอียด ก็หลุดจากความทุกข์ทรมาน นั่นแหละคือเป้าหมายของชีวิต กายธรรมอรหัตนี่อยู่ในกลางกายของเรา หน้าตัก20 วา สูง20 วา เป็นกายที่ใส บริสุทธิ์ เป็นแก้ว ที่ใสเกินใส เพราะความบริสุทธิ์ของท่านใสกว่าความใสใดๆในโลก ที่ เราได้เคย พบเห็นด้วยตาของตาเนื้อของเราเนี่ย กายท่านใสประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการเลย งามไม่มีทิฏฐิ เป็นกายองค์พระ และเกศของท่านจะเป็นดอกบัวตูม ป้อมๆเล็กๆเหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรของท่านที่ได้สวน เรียงรายไปด้วยเส้นผมเส้นประสกของท่าน หมุนเวียนขวาเป็นทักษิณาวัตร เรียงรายอย่างมีระเบียบทีเดียว ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเลย นี่แหละเป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ผู้พ้นแล้ว จากกิเลสจากอาสวะ เป็นกายที่เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกที่แท้จริงของเรา เป็นอิสระ เป็นกายที่เป็นแหล่งกำเนิดของความสุขที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ล้วนๆและก็ปัญญาบริสุทธิ์ ประกอบไปด้วยมหากรุณา มีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย กายธรรมรหัสนี่แหละ คือ เป้าหมายของชีวิตนะจ๊ะ นี่อยู่ในกลางตัวของเรา เป็นทักขิไณยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญ สมควรที่เราจะสักการะบูชา กราบไหว้ บูชาท่าน ด้วยความเคารพเลื่อมใส เพราะท่านเป็นที่พึ่งของเรานะ พึ่งได้ตั้งแต่เข้าถึง พอเข้าถึงความสุขก็พลั่งพลูออกมาเลย เป็นความสุขที่แท้จริง ที่แตกต่างจากที่เราเคยคิดว่าเป็นความสุข เป็นความสุขที่ประณีตละเอียดอ่อนเป็นอิสระ กว้างขวางไม่มีขอบเขตทีเดียว ในทันทีที่เข้าถึงก็มีความสุข และสุขเรื่อยมาเลย ตลอดชีวิตเลยนะ เมื่อเรามองชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดิน จะทำภารกิจอะไรก็ตามเนี่ย ก็เห็นชัดใสแจ่มอยู่ในกลางกาย สุขก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งถึงบั้นปลายของชีวิต ถึงคราวที่จะ แตกกายทำลายขันธ์ ก็ยังมีสุขอยู่ แม้ว่ากายเนื้อภายนอก จะเจ็บจะป่วยไข้ซึ่งเป็นของธรรมดาของกายหยาบ ที่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานะ มีความเจ็บความตายเป็นธรรมดา แต่ใจที่เข้าถึงธรรมกายนั้นนะ จะมีความสุขตลอด รู้สึกอบอุ่นใจ มั่นใจ ว่าจะปลอดภัยจาก อบายภูมิภายในสังสารวัฏ เราก็จะมองเห็น หนทางที่จะไป ว่า ถ้าออกจากถอดกายจากกายหยาบ จะไปอยู่ที่ตรงไหนก็มองเห็น พอเห็นแล้วก็ปลื้ม มีความสุขมีปีติมีความปราโมทย์ใจ มีกำลังใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอนยิ้ม ด้วยความเบิกบาน อยู่ในกลางองค์พระธรรมกายใส แล้วพอถึงคราว ถอดกายหัวต่อกาย หยาบละเอียดหลุด ธรรมกายก็พาเราไป สู่สุคติภพทันทีเลย มีความสุขอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ นี่ธรรมกายมีความสำคัญอย่างนี้ทีเดียวนะ ปิดประตูอบาย มีสุคติเป็นที่ไป มีสุขทันทีที่ได้เข้าถึง แล้วก็มีปัญญาบริสุทธิ์ มีกำลังใจในการที่จะทำความดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ไม่มีเวรไม่มีภัย กับผู้ใดทั้งสิ้นเลย